ม
น่ะ
น่ะอ้าวปลาคอ
ก็ยังมีอยู่
ปลาคอปลาเข่งเก็บข้าวทำไมผู้ใดสิคั่วปลา
อยู่ข้าวแม่
อืม
อืม
การมึงบ่เมื่อบ่ มึงสิขี่รถเมื่อบ่
ไปไหมการเมื่อ
ปลากระเดิดพี่น้องปลาเข่ง
เอามาเหลงบ่ปะ การไป
ฮะ
มาเหลงบ่
โอ้ย
โอ้ยมันบ่ได้ฮอดเฮือนดอกเฮ้ยสิไปหาขี้ข้าง
บ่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  อืม
เอามัด
เดี๋ยวสายมัน
อันเลอน่ะ ปลาคอน่ะเขาใช้น้ำตัวใหญ่นั่นเหรอวะ
กระตุนใหญ่น้ำเจ้าหัน
น้ำค่อยนี่บ่
อ้าวเขาเอาไม้ลงเนาะ
อื้อ มา ไปไป เจ้าละจับ
ทำไมสั่นไส้สั่นพูดตัวเนาะนะ
อืมเธอจะใส่นี่เลยเหรอ
ตั้งอยู่ไปเลย
ไปไปหาแย่คำบแดงกับลาตุยดีกว่า
ใช่มันสั่นพูดเฮ้ยฮะใช่เงา
เอา
ทางมันเอาซ้ำได้
ไปเอามา
อุกอ่างทางใจ
โคกาเนี่ยก็ลบเลี้ยวไปที่แตกหรอกพวกผมสีมาเดี๋ยว ไปให้ยังก็ได้กินบอกว่าเจอสตีกับพ่อว่าจะได้นอนกันมันสิได้นอนคือเก่าอีกแล้ว
เอามาคั่วป่าได้เลย
ไปเลยบ่ มึงบ่เมื่อบ่การ
บ่เมื่อมันวะ
โครงการได้ก็ลบ
โคกาเนี่ยก็ลบเลยพ่อนี่เด้อ
ปลากระเดิดอันนี้พี่น้อง
พูดมันก็บ่ได้เทครับบ่ได้ครับบ่ได้
ปลากระเดิดแม่ไข่
แตกแล้วเนาะ
อืมปลาคอ
ใช่มันแม่มันคนเลย
คอโลง วันนั้นเป็นสิคั่วเพอปลากระเดิดมันตายละ เจ้าสิตากแดดบ่เฮ้ย
เออ
เออ
ใช่มันแม่มันคนนั้น
โอ้ยเขาก็บ่ฮู้คือกัน นอนโลดมันบ่เห็นซ้ำอยู่ในไสมันน่ะมันขุดได้บ่
เบิดสิบ่ลักไล่ไปจัดสิว่าบ่
อันเป็นพุ่มเป็นพุ่มนะ ตาตุ้ยนั่นเด้เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่นั่น
ไม่ใช่
เด้นะ
มันหยัง
มันต้น
โอ้ยมันต้นยังสิเป็นพุ่มเพียงเข้าไปนะบ่ได้ว่าเด้อ เราตัดแล้ว
เราตัดเลย
ปี๊บละตุ้ย ไข่มันหลาย
ไข่ลายลีละตุ้ย
หยัง
ไข่ปลากระเดิด
ไอ้พญานะ
มาเบิ่งนี่นี่มาเบิ่งนี่ ฮะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
เย็นเฮอที่เด้อให้ดีนะ
ละตุ้ย <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่งมันมันได
อันใคร เชือกวาวมานะบ่ได้เอาเด้อ
บ่มันบ่ได้เป็นเชือกว่าวอันนี้น่ะ มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
ลูกขี่ไปห้างแล้วเนาะ
อืม คือตัวนอน
มาถูกอยู่รถไทยพิมพ์จะหมเที่ยง
อันนี้คือมือมือขวบปะมือโปร กับปะกับหยัง
เด้อ ตาคอยสะคอยตัดหัวตัดหัวแล้วเด้อ
ไปตัดได้ยังหัวมันก็ได้ทอดกินแล้วแซ่บก็ได้
นกนุก
อ้าว
นุก
นุก
มันหลอกเยี่ยม
ทำไมต้องบัง
หัวฉันนะ
ยังแหงมัน
เสียงลูกห้องเสียงนกห้องจะคือเสียง
เสียง เสียงนกห้องจะคือเสียงหายังกับประมาณผู้ไปยิงเอานกปากห้างคุณ
อย่ามาบูลลี่ฉันนะ เดี๋ยวมาว่าถ้าประมาณเด้อมันมาอยู่แต่กันเบาให้พูดแล้วมันหึงแต่จะมันเน่าแล้วมันบ่มา
เทวดาก็กินเป็นบอกเข้าคางเนาะหายังไงพัวก็บ่ได้
อ้าวมันหึงเทวดามันเน่า
บัดนี้เฮ้ยเอาไหมไปยิงเอานกปากห้าง เนาะ มานบ่จัก่
นี เอากะโก้นี่มาผากผัวนั่น นี่ด้วยหูนั่น
บ่เดือบ่เดือบ่เดือ
มีหอดไข่มันพร้อม
บ่เดือไปไปนอนนี่เลยไปผมเจ้าปูสาดไปเลยไปนอน
ไปไปนอนเอาอีกคืนนึงลงไปฟูกันเลย
ปีนี้บ่มานเนาะบ่ได้ปลาสลิดจักโตเลย
ไปแกะได้ท้องบ่
มีกาได้สองโต
มันโหกมันบ่เข้า
บ้านเมืองก็ยิ้ม
ปากกระเดิดปีแล้วก็ได้เป็นคู่
มาเอ้ย มาเบิ่ง
เฮ็ดผู้เดียวซะ
ไปเที่ยว เที่ยว
พี่น้อง
โอ้
เต่า
ที่แรกนะเฮาเราว่ามันสิบ่ได้นิสัย
ดีอยู่ในหู เต่ายัง
เอ
ไข่
ไข่
อ
ดุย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 
<laughs> กินบ่เอ้ย
เออเดี๋ยวคือนอน
ปลากระเดิดแม่ไข่เด้
แต่ว่าน้ำเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวซะปีนี้มันบ่ได้หลาย
นอน มันบ่หลาย
เที่ยวมา
กายเนี่ยเนาะเฮาเฮ็ดจนเมื่อย
ปีกายมันเต็มคู่
เออ
อืมมีแต่ปลากระเดิดไปกัน
มันหลายเด้ปากกระเดิด
อันนี้หรือว่านกมากินมันบ่
บ่ได้ปีนี้ผัด
อาตมาที่สด
ปีนี้ผัดปลาคอเฮาผัดได้หลายเด้
เนาะปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอเฮาได้หลายปลา
ปลาเค็ง
อือ
คอปลาเข็งได้
ปลาคอกับปลาเค็งเฮาผัดได้หลาย
ปีกายนี่ปลากระเดิดลายเลยพี่น้อง คือว่าแรกปีกายเฮาสูบตั้งแต่นี่พู้นเนาะเดือนธันวาพู้นเฮ้ย
ปลาคอก็คือว่าใหญ่อะ เดือนสิบธันวาน้ำมันยัง
อืม
อันนี้ก็กุมภา
หลาย
โย
ไง
อืม
ยูดีฟู
เออนอนนี่ล่ะเอ้ย
อืม
คันเจ้าบ่นอนน่ะมื้อนึงนั่น มันคุ้ม
นี่ละตุ้ยเจ้าปู่นี่ในหม่องข้างๆปากกานี่ก็นอนยาวขึ้นมาเลยนี่นี่
แล้วโอ้ยคนนอนนี่ก็สิได้ได้ยินมันมันจัดจานห้องอีกแล้วมื้อแรงนี่
<laughs>
เบิร์ดระบอไม่เดียว
ในคงมี
เฮ้ยเอามากินแก้ข้าวหน่อยเฮ้ย
เออเพราะว่าเขาจะเอามักส้มลงมาเจ้าคือเหมียวมา
โอ้
เยี่ยมมากขายของ
เอามากินแก้ข้าวหน่อยเฮ้ย
กินสิบสิบมากละ
หน่วยเดียว
บ้าเต็มเลยทุ่งเลย
เว้าเต็มทงอยู่
เอาแม่สิ
เอาออกโลดชิ้นก้านนั่งนะ
อยู่ในสินการเฮ้ยห่อไว้โอ
อ้าว้
อืม
ยมันเป็นเตอร์เซฟ
ก็โหแต่ว่าเฮ้ยยังอายมันออก
โอ้ยเออแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยอัน โทรถามอำลา นางมาย่างอยู่บ้านละค่ะ
เอะเอะเอ๊ะนอนนอนนี่นะ
เออนอนนอนนะ
ก็นั่ง
ไปแต่ต้นออกแต่
นั่นแหละแค่นี้แหละบ่เป็นหยังหลายแหละมีแต่มา
ย่าง
มาย่างอยู่เพื่อน
บ่เขาบ่ได้เอ็กเบิ่งบ่อน
ตัวสมันแน่น
จากยังนางบอกว่ายังบ่ฮู้นางว่า
นี่ลีลานี่นะ
อืม
ก็มีแต่
ที่ร้านรับ
เมื่อพุ่นแหละจังสิไปเยี่ยมไปยามมีอันคอมเมนต์หนึงว่าไม่ห่วงเพื่อนเหรอจังซี่
เอา
ห่วงน่ะมันห่วงจ้าพี่น้องแต่ว่ายังเมื่อบ่ได้เฮาบ่ได้มีรถส่วนโต นะคะ ก็อำมาลาก็ปลอดภัยแหละบ่ได้เป็นหยังหลายเลยล่ะ
ถามแล้ว
ยามใดสิบ่ห่วงไผสิบ่ห่วงหมู่เพื่อนเนาะสู่เออ
เราห่วงอยู่ เราห่วงห่างห่าง
แต่ก็บ่นั่นดอก เพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็หุ่มพึกๆอยู่
เออ
เฮากะเมื่อกะ
ไปจอบเอา
มีแต่ไปจอบเอาแค่นั้นแหละเพราะว่าคัน
อืม
เดี๋ยวเที่ยว
ถึงสิเจ็บสิปวดจำได้เฮาก็ช่วยบ่ได้ก็นอกจากหมอแค่นั้นแหละ
เขาสิซื้อหยังไปเยี่ยมไปเสียมา
อืม
ก็แม่นอยู่ดอกมันก็คือกำลังใจนะที่เพิ่นว่ากับ
อืม
บ่มีแนวซื้อมีเงินไปเยี่ยมซื่อๆนี่
เออเฮาก็บ่ได้ถิ่มได้ป่าได้ล่ะ
เฮาก็โทรเอาเฮาก็ได้ก็โทรถามเด้
อืมเฮาก็โทรถามข่าวอยู่ตลอด เนาะบ่ได้ถิ่มค่ะคันว่าหมู่ว่าคู่แล้วก็ฮักแพงกันคือเก่าเลยเนาะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเฮาก็จักหน่อยก็โง่มาเฮือนแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ให้มัน อ่อนอ่อนกว่านี้ก่อน
เออ
หรือสิเมือแลงแลง
ก็ได้จัง
แลงแลงก็ได้เนาะบรรยากาศ
อืม
แลงแลง
โอเค
หาจับนกจับหนูซะก่อนจั่งเมือ
ให้ตุ้ยๆไปยิงเอานกปากห่านมาให้ผัวนางกัน
หาคู่ห้อยคู่ก่อนสักคำ
โอ้ย หอยในปีนี้คืออึดเบาะ
จึงได้กลับฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊อำมาลาหายเร็วๆเด้อจ้าทุกคนติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันหมดทุกข์หมดโศกมันนี่เศร้าเกิดอุบัติเหตุแน่ปีใดปีใดก็ให้มันวิทย์มันว่างแน่กับรถกับลางนี่อืมเมื่อยน้ำนางอยู่
จ้า สวัสดีจ้า ต้องอ้อนแอบต้องอ้อน
นะคะ
ว่าว่าเขาขายถูกถูกมาส่ง
มันก็พอคิดอยู่ได้เนาะบะ
แหมไม่ได้พอกิน
พอกินได้ได้ก็กินอยู่บนฮาโลแล้ว
เป็นไงเฮ้ยส้มบ่ เออแม่นละเจ้า
มันจะปวดโต๊ดสวยกู
เจ้ากินมะข้าวโพด
เนาะ
กินมะข้าวโพดบ่สุก
อืม
เอื้อย
อืม
<laughs> มันยึงท้อง
จะมาว่า ตอนนี้มันเติมอยู่โต๊ะ
อืม อันนี้คือสิเอาปลามาไว้กินพี่น้อง
เนี่ยนี่มองห้องโครงแก้มข้างในมองอันนี้นะ
เป็นหยัง
บาดอ๋ออืม
เอฟ ซี ว่าปีนี้ทำไมเจ๊สีไม่ลง
ไม่ลงปีนี้ไม่ลง
ปลาบ่หลายปีนี้นะ
ปีนี้ยันดำ
มีลงจากจังหวัดตากกินแล้วปาก
อ้าว ปีนี้ยันดำ
ปีนี้สัญญาณดำฉันไม่ลง
ปีหน้ามาใหม่
เพราะว่ากว่าฉันจะได้สำเนี้ยนะเออพอไปดำแล้วค่ะปีหนึ่งก็ไม่คืนนะคะ
เนี่ย ดำไงของแท้เลยดู
ฉันไม่เอาผิวอันสวยๆของฉันไปเสี่ยงกับปลากระเดิดไม่ไข่หรอกฉันไม่ลงฉันก็ได้กินจ้ะ
<laughs> เบิ่งแหน่ผู้มือข้อย
ถ้าพูดอย่างนั้นสั่นก็ไม่ลงนะบัดนี้
เอียงเกาะ
ผมได้กินเนาะ
<laughs>
<laughs> เธออย่านะเธอเธอไม่ได้เป็นผู้หญิงบอบบางนะคะ
เธอมันหญิงแก่น
เธอ เธอร้อนแดดเธอก็เข้าห่มเองนะเออ
จ้า
อืม แหละเนาะ
เออจะกินอะมาก
<laughs> เออสิ
อืม
มันดิ้นกระดึกกระดึกกระดึกเนาะ
เฮ็ดแล้วด้วยน้ำเด้อ
อืม
ถึงนี้สัน
ไปทอด
อืม บ่ อันซุเราผู้ปิ้งกินอะนะ <laughs>
อ่ะ
แต่ข้อยบ่ได้กินนำ
อ่ะ เอามอนมาหบเลย
อิหยังเฮ้ย
ค่ะ
มอนมามูลเลย
เที่ยวแล้วก็เอามาเที่ยวแล้วเอามาค่ายจะแอบไว้
ปลากระเดิด
เอามอนมามูลเลยเลย
ปลาแดกปลากระเดิดนี่แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
น่าได้เลยล่ะ
อืม ได้หลายหลายเฮ็ดปลาแดก
แม็กกับเมิดนะแม็ก
อืม
มักมากนะแม็ก
อ่ะ คั่วไปเฮ้ย คั่วปลาตากแห้งพี่น้อง อืม
ใส่หมอนมันมีหมอน
ไอ้มุกจ่ายยังมูที่จอกตำรวจพูด
ปลาก็บ่หลายดอกพี่น้อง
ไปไม่ลงเอาปลาดุก
หนองมันเหิก หนองมันรก ลึก เอ้ย หนองมันรก
ไปไม่ลงไปเอาโลกปลาดุก
ในใส
ดู
น้ำมักหลายๆขอลงเอา
คนตีตุ้มตำตุ้มตำอยู่
เอ้ย ลงเอาปลาดุก
บ่เมื่อยนะมาว่าแต่ว่า
อืม
โครงการก็ล่มเหลวป่านนี้
ก็ลงไปเอาตัวมันเห็นอยู่นี่นะ
ฮึฮึ
หายังก็บ่ได้บ่
ล่มเหลว ยังกับบ่บ่ได้บ่ได้จะดีซื่อๆบ่ได้ว่าเด้อ
เอาไปจี้กินไหมแมงขี้เต่าเจ้านี่
อือหือ ไม่ใส่
ดี
มันบ่อยาก อิ่มอยู่ตอนนี้
อันบ่มีเวียกก็หาโทรหาโปหน่อยดีกว่า
อิโธ่
โทรบ่นำเสียว
คันมาโทรหาผู้น้อยท่านี้ก็ตาตั้งแหละ
โทรไปเจ้าก็ถามคิดฮอดกูอยู่บ่ว่าซั่น
อากีอากี
อืม
เฮ้ย
ปลากระเดิดลายเนาะมันจากตัวใหญ่
อืม
อาฮะขนาดพญาติในท้องเพิ่นฮ้องก็ยังเป็นชื่อเพิ่น
เอาไปย่างทำไมนี่
อาร์ตไปปิ้งกินนะเฮ้ยไม่ไข่นี่ บ่อยากบ่ ปลากระเดิดไม่ไข่
เคยดิเคยที่พ่อแม่เบิ่ง
เบิ่งไปสอบซ้อมมึงปลาดุกกัน
เอาแบบเฮาโลดเก้าร้อย
โอ้ยพ่อแม่เว้ยเผาอัน เผามาข้าวโพดมาให้ผู้ใดนี่นะ
อาตี้เจ้าเผามาข้าวโพดบ่
แต่ว่าซื้อเงินเอาไปซื้อกับต้มมันไม่พอ
ในไสนะ มันมีอีหลีบ่ พี่น้อง ป่านั้นยังบ่ได้เบิดปานใดเด้นี่ เพราะมันยังเห็นอยู่ หึ อยู่ในอุ้มนะ ปลาดุก แต่ว่าน้ำมันยังไหลลงอยู่นะ ปลาดุกปลาคอ นะยังเต้นอยู่ พากันสะพี่น้องบ่เอื้อยกับบ่น้ำพากันสะพู้นก็ได้อยู่ได้นี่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 จักป่ายังนี่อยู่นี่นี่โอ้ยปลากระเดิดบ่นี่คือปลาอะไรนี่คือบ่เห็นจ้ะมันมีเห็น
คือหางมหาเสมียนบัดเอาลูกมือเอาไปซ่อมมึงอยู่นอนจะเอาอาบน้ำตั้งแต่ตีสามตีสี่ตอกตอก
เห็นตัวหนึ่ง
เห็นตัวหนึ่งลงไปเอาแม่
อยู่นั่น
ฮะ
เอา
ไปได้แม่มึงผู้บ่ได้ดำ
เกี่ยว
แล้วพากันเปิดอยู่
ก็กูดำแต่กูบ่ลง
เอออย่าดับเติม
กูดำแล้วล่ะเอิ้งจะดำตืม
บริวารเด้อแดดปานนี้คันว่ายันยามมื้อเช้าเราก็สิลงให้อยู่ตัวตัวใหญ่บ่
มันก้นแล้วน้ำมันมัน
บ่ปานใดดุเคยกะสองนิ้ว
ปลาดุก เนาะมันลุกเลิกอยู่
เราให้มาแล้ว
ฮะ
อยู่กลาง
อยู่ในอุ้มไม้น่ะ
โอ้ย ค้ามอยู่หั่นแหละ
น่ะ
เสียงหมู่
อืม
มันเอาบ่ได้ดอก
ว่าป้า
หมู่บ่ว่าปลาอยู่หั่นน่ะเนาะ
มันเลิก
ตะกี้ก็สิเอาแล้วก็อย่าเด้อเพราะว่า
มันคือแท้เด้คือแท้เด้
เรื่องหน้าเพลงเออโหเข้า
อื้อ
มีหอจ้องผ่านจะบอก
ขี้โกงกับเพียงหัวเข้าว่าเด้อโนนำ
หาเต้นเลนเดอร์กันยุ
ไปเฮ้ยลงเล่นขี้ตมอีก
เด้อ พอเด้อ
เนาะม่วนดะอือสะ
คันว่ามันยังห่มคัน
มันออกหวานเลยเด้อ
คือยามมื้อเช้าเจ็ดแปดโมงน่ะแม่นอยู่อันนี้ที่
<laughs> เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันมาสู่ทุกคนครัวป่าบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยว่าสิไปคั่วหอยก็บ่ได้
ยังครับบ่แดงก็บ่ได้
ว่าสิหยังไข่มดแดงก็บ่ได้
ใจเด้อมันว่าไป
มันหา
ห้างมันห้าง
เด้อ
อืมเอาล่ะพี่น้องผู้ทุ่งนาอันเขียวขจี
ก็คือ
ตุ้ยตุ้ยกินฮอด
คิดฮอดโพบ่
ไม่เมื่อคืนนี้นะคืออดเจ้าจะนอน
อุ้ย
เพราะว่าเจ้างาอ่ำเนาะ
เขาจะมาเวอร์เพื่อกันคือทอดเฮ้ย
อืม
เออ
สู้นั่นแหละไปหาเห็ดยังเห็ดให้กระเทยเฒ่า
ไปหาไปนำสนีเล็กก็อ่านให้ก็เห็นค่อยนำอ่านก็ให้แต่ว่าเฮ้ยนอน
ไปหา
อืม
ไม่รับ
เห็ดให้แต่กระเทยเฒ่าเห็ดนาพุ่นเด้อนี่
อืมไปแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแดดแดด
อ่านให้ตะปูตะปูจะเหม่อแล้วก็เป็นไปปิดไป